สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอลิสาสุทธิลักษณ์ค่ะ สาขาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจชั้นปีที่สี่ค่ะ ชอบวิเคราะห์ก็เลยอยากเรียนเกี่ยวกับหุ้น แล้วก็สาขานี้สามารถทำได้หลากหลายอาชีพมากเลยค่ะ มีการช่วยกันติว ช่วยกันทำงาน แล้วก็พี่ๆดูแลตั้งแต่มาสอบใหม่ๆเลยค่ะ ยันได้มาเรียนที่นี่เลยค่ะ อาจารย์คือดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอาจารย์ใส่ใจรายละเอียดสำหรับทุกคนเลย แล้วก็สอนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ สำหรับน้องๆที่กำลังลังเลอยู่นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ เพราะว่าสังคมที่นี่ค่อนข้างดี แล้วก็อาจารย์สอนรายสอนละเอียด แล้วก็มีความใส่ใจนักศึกษามากๆค่ะ